ชาวราศีเมษพฤษภตุลสัปดาห์นี้มีเรื่องที่ต้องวางแผนล่วงหน้ากันเยอะหน่อยนะคะ แม่หมอขอมาพูดถึงไพ่กลุ่มนี้ก่อน คือหน้าไพ่ในตำแหน่งเก้าไม้เท้าเนี่ย มันทำให้แม่หมอรับรู้พลังงานของพวกคุณว่าเหนื่อย อ่อม ยม เอือม เบิร์นเอาท์ มันเป็นสถานการณ์ที่ณวันนี้วันที่แม่หมอปล่อยคลิปเนี่ยวันเสาร์คนก็รู้สึกแบบถอนหายใจเยอะมากสัปดาห์หน้าไม่อยากไปทำงานเลย เพราะตัวคุณน่ะค่อนข้างรู้ plan ตัวเองแล้วแหละว่าคุณจะต้องไปต่อสู้กับอะไร และการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่แม่หมอรู้เลยนะว่าคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันยาก เพราะมันเต็มไปด้วยกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม หรือมันเต็มไปด้วยกับสถานการณ์แวดล้อมที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมา หน้าไพ่ห้าดาบค่ะ มันมีความหมายถึงความไม่ตรงไปตรงมา มันมีความหมายถึงความเล่ห์เหลี่ยม เวลาเจอหน้าไพ่ห้าดาบเนี่ยแม่หมออยากจะบอกทุกคนให้รู้เลยว่าต้องตั้งรับให้ดี การจะเอาชนะหน้าไพ่ห้าดาบได้ เราต้องมีหลักฐานและข้อมูลที่แม่นยำมากพอ ซึ่งแม่หมอรู้ว่าคุณคือหน้าไพ่ Queen of Swords คุณเตรียมพร้อมแล้ว และคำว่า Queen of Swords เนี่ย คุณไม่ได้เป็นแค่การเตรียมความพร้อมแค่กับตัวเองนะ คุณเตรียมความพร้อมให้กับทีมด้วย แม่หมอค่อนข้างมั่นใจมากๆอะสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ย คุณจะต้องเตรียม report เตรียม Data เตรียมการสรุปข้อมูลเพื่อประชุม เพื่อ bidding เพื่อเปิดปิดดีลหรือเพื่อทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง และจริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นแค่ที่จะต้องเอาเอกสารนะไปส่งให้ใครก็ได้ค่ะ แต่ไอ้คนที่เรากำลังจะไปส่งเนี่ย เรารู้เลยว่าเขาตั้งแง่กับเราแน่นอนหน้าไพ่
แต่
Chariot กับ Hierophant ก็ขึ้นนะคะว่า ถ้าคุณเตรียมพร้อมมาดี ฮึบเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ความสำเร็จอยู่ตรงหน้าละ เพราะแม่หมอเชื่อว่าหน้าไพ่สองใบนี้มันหมายถึงการที่คุณเนี่ยมีข้อมูลมากๆอยู่ในหัวละ มันทำให้ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามคุณจะเอาอยู่ค่ะ Hierophant เป็นตัวแทนของการให้ยึดถือ สิ่งที่อยู่ในมือไว้ให้ยึดถือกรอบโครงสร้างเข้าไว้ เอาอยู่แน่นอน Chariot อาจจะมีบางแง่บางมุม ที่คุณอาจจะต้องเล่นแร่แปรธาตุหรืออาจจะต้องเล่นทริคอะไรบางอย่างกลับไปหน่อย อาจจะต้องไปร่วมมือกับใครบางคนหรือใครหลายคนเพื่อดัดหลังใครสักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้แม่หมอเชื่อว่าไม่ง่าย แต่ด้วยศักยภาพก็ดี ด้วยความเก่งกล้าสามารถก็ดี เชื่อได้ว่าพวกคุณเอาอยู่แน่นอนค่ะ